สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวพามาไหว้พระ วัด วัดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะทุกคน สมุทรสงครามจ้าน้องทิพย์กันนี้ที่ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนกัน
น้องเดทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาไหว้พระกันจ้าทุกคนจะไป ราชบุรีก็แวะไหว้พระอยู่สมุทรสงครามหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหรืออะไรนะที่ในวัดเพชรสมุทรเพชรสมุทร
ใช่
หลวงพ่อวัดบ้านแหลมปางอุ้มบาทจะทุกคนทำบุญธูปเทียน ดอกไม้จ้ะ
ไม้หมดเลยเหรอ
ไปจ้า ไปไหว้พระกันจ้า จุดเทียน จุดธูปจุดเทียน หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์คนก็ไม่ค่อยจะคนก็เยอะอยู่ค่ะแต่ไม่เยอะมาก
ค่ะเดี๋ยวไปปิดทองกันค่ะทุกคน
ครับ ไปปิดข้างบนไป ปิดข้างบนข้างในข้างบน
เลยติดถ่ายให้แม่ติดก่อน
ไปปิดข้างบนกันไปเดิน
ถึงละแม่
เดินได้เดินไปก่อน
ไม่จะให้ถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวให้ถ่ายก็ได้เดี๋ยวเราถ่ายนี้ก่อนปิดทองเสร็จก่อน
ไม่จะเอาถ่ายตอนปิดทองไงเราไปติดข้างล่างสักอันหนึ่ง
เหรอให้ปิดข้างบนด้วยเดี๋ยวเยอะแยะนั่นนะ
ไม่เอาคนบนมันเยอะเลยถ่ายรูปไปทำงานเลยไม่ได้ แล้วจ้า นี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ
ปิดก่อนค่อยกลับข้างล่างเนาะ
ของทิพย์ขึ้นไปติดข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปนะคะ ระวังค่ะ เมื่อกี้ที่เราเห็นกันข้างล่างนะคะแล้วก็ขึ้นมาติดกัน ด้านบนแล้วค่ะ มีองค์นี้ที่แม่ติดแล้วก็องค์ข้างหลัง แม่จ๋าติดองค์หลังไหม
น้องเดย์กำลังติดองค์พระอยู่ทุกคน จ้าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้าทุกคน สวยงามมากๆจ้ะทุกคน มายืนอยู่ข้างบนนะคะทุกคนที่ข้างล่างจ้ะ ข้างล่างก็มีเสียงเซียมซี <laughs> เดี๋ยวก็จะไปไหว้พระข้างล่างจ้ะทุกคน พระศิวลี ทุกคนนี่เดี๋ยวไปเอาติ้วมาเขย่าไปแต่แม่จะถ่ายด้วยนะ เดี๋ยวให้ขอเดี๋ยวขอโชคขอลาภให้จ้ะทุกคน เอาติ้วจ้าทุกคน มาดูกันว่าได้จะได้เลขอะไรวันอาทิตย์ที่1 เอากันเร็วมาก
เออลงไวจังเลย
โอ้ย27อ่ะ เหมือนเมื่อกี้อ่ะเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ป้าเมื่อกี้เขาก็ได้17นะทุกคนจะลุ้นกันว่าจะออกไหม17
เออเหมือนป้าเมื่อกี้เลยอ่ะ หรือว่า ของแกแยกกันของเลไม่อยู่
ไอ้17นะทุกคนจะโชคดีไหมขอให้มาให้มา แต่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะทุกคน วันที่1 มิถุนายนนะ เฮงๆปังๆ
ขนาดจิ้งจอกแถมมาสอง
นี่เลข19ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
19จ้ะทุกคน
ไกลเกินพี่เลไกลเกิน
เห็นปะ
นี่ไงเห็นเห็นเห็น
19 ใช่ไหมตรงกลางนะโอเค
เมตร
จ้าทุกคน ลูกนิมิตจ้ะทุกคน บริเวณรอบวัดนะคะทุกคนประมาณนี้จ้า ลูกนิมิต นี่มั่งมีจ้ะทุกคน นี่ มั่งม
อุ้ย1 2
ี <laughs> นี่ก็อะไร พระปางต่างๆจ้า นี่ก็สีสุก <laughs> อันนี้หยอดเหรียญ นี่หยอดเหรียญก่อน บนหยอดทำบุญกันจ้ะทุกคน แล้วก็งานเลยนะ ไปทำบุญกันจ้า มาจากทุกคนทำบุญเทียนวันเกิดนะคะทุกคน เกิดวันพุธ ทุกคนนี่เราเกิดวันพุธเอาสีเขียว
เออ
ทำบุญกัน
นี่แม่ ฝั่งนี้ดิ
ไม่ต้องจุดก่อนน่ะต้นจุดเทียนเรียบร้อยจ้าสวยมากเลยเป็นดอกบัวนะคะทุกคนสวยมาก
เฮ้ยมีคำสวดด้วย
มีสวดประจำวันพุธจ้ะทุกคน วันพุธวันเกิดไม่วาพอดีเลยตามวันเกิด
แม่สวดก่อนจ้า
โอ้มีคนวาง
ไปแล้ววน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  มาจุดเทียนดอกบัวประจำวันเกิดกันนะคะทุกคน